เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยในการอยู่ผมครับ KINGNONKD แล้วก็แอดมินใจใจครับผมใช่ไหมครับ
อ่ะฮะ
เออในวันนี้นะครับผมเรามาอยู่ในเกม Master Pirate ก็มีหลายๆคนนะครับบอกว่าพี่ครับไอหมัดน้ำแข็งเนี่ยเอามาจากไหนครับผมอ่า เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสอนเอาหมัดน้ำแข็งสุดโหดเหี้ยมแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวิธีทำอย่างเงี้ยทำยังไงล่ายังไงทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการทำหมัดใหม่นั่นเองโอเคอย่าลืมนะครับกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับไป let's go ไปดูกันเลยครับผมคุณผู้ชม มาใจใจอย่างแรกคือยังไงครับผม
อ๋อวิธีการทำหมัดใช่ไหมจริงๆมันต้องไปเกาะใหม่ก่อนนะ
ใช่ อ่าเกาะใหม่เราต้องไปเริ่มต้นเกาะใหม่ก็คือเอาง่ายๆนะตรงๆเลยว่าหมัดชิ้นนี้คือเราต้องเลเวลเท่าไหร่เอางี้ดีกว่าก่อนจะทำเนี่ย
เวลเหรอเวลที่ต้องการไอ้เวลสักพันสามมันก็ทำได้แล้วนะ
ใช่ อืมหนึ่งพันสามร้อยเนาะ
พันพันสามขึ้นไปแนะนำให้พันสามขึ้นไป เพราะว่ามันต้องใช้ของจากไอ้ห้องที่โยกคันโยกด้วย
ใช่ อืมก็คือเราต้องไปโยกคันโยกที่อันนั้นป้าไอ้ที่ เขาเรียกว่าอะไรที่เราไปทำบอสซานต้าใช่ปะ
ใช่มันใช้ของจากตรงนั้นมาใช้ไงมาเอามาเอามาทำ
อ่าอ่าโอเค มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันเป็นยังไงคุณผู้ชม มาก่อนอื่นเลยมาคุณผู้ชมครับผมมาเราก็ได้หมัดธรรมดาและเรียบร้อยนะครับผมมาวิธีการทำหมัดนะครับผมวิธีแรกเลยครับปะใจใจ คืออะไรครับ
โอ้อย่างแรกเนี่ยมันในคลิปคนอื่นก็มีนะมันเราเขาให้เราไปคุยกับตัวนี้
อ่าตัวนี้ใช่ไหม ก็คือมันมันจะมีทั้งเกาะเลยใช่ไหมใจใจ
เออ
หรือว่ามีแค่ตัวนี้ตัวเดียวอ่าตัวนี้ตัวเดียวอ๋อโอเค
ตัวไม่ตัวเดียวตัวตัวเนี้ย ก็คือต้องเป็นชื่อนี้ด้วยต้องเป็นเจคอบ
อ๋อเจคอบ
เจคอบเท่านั้น
เจคอบเท่านั้นนะคุณผู้ชมแล้วก็มันจะบอกว่านี่ไงหมัดไงอิเล็กอิเล็กอะไรนะใจใจ
เออ อ่ะ
ไอ้ไอ้
อีเล็กอะไรไม่มี
ไอ้ไอ้อะไรนะ
Eternal Eternal Winter
ชื่อ เออนั่นแหละช่วงนี้ไม่นอนน้อยนะคุณผู้ชมอะไร Eternal ใช่ไหม
Eternal Winter
อ่า Eternal Winter นั่นเองนะครับก็คือหมัดน้ำแข็งสุดโหดอะอ่ะยังไงใจใจ
เออตอนแรกมันจะคุยไม่ได้หรอกเอาจริงๆอ่ะ
อ่า
มันแค่บอกว่าเออก็เก่งดีนี่ก็ไปเรียนรู้หมัด Eternal Winter ซะนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เออ
แล้วไงต่อครับผม
แต่ว่าตามเนื้อเรื่องแล้วอะมันก็บอกว่าไอ้พวก snowman พวกเนี้ยมันจะไม่ค่อยพูดตามปกตินะในตอนเช้า เราต้องทำให้มันเป็นตอนกลางคืนก่อน
อ๋อ
เออเราก็รอเวลาปั๊บปั๊บปั๊บพอเป็นตอนกลางคืนปุ๊บหมี
อ่า คุยคุยโอ้นี่ไง
อ่ะ เราก็คุยแล้วมันจะเปลี่ยนคำ
อ่าเสร็จปุ๊บไงต่อ
แล้วก็มันก็จะบอกในแนวว่าเออเนี่ยเองก็เก่งดีนี่ก็เหมือนเหมือนกันอ่ะแล้วก็ให้ไปคนไอ้นะนะ snowman ที่ชื่อเจคอบคนเนี้ยมันก็สอนหมัดนี้ไม่ได้หรอก
อ่า
ไปหาตัวที่ชื่อด้านบนเนี่ย
อ่า
ไปหาคนที่ชื่อเบลที่อยู่ด้านบน
เบลใช่ไหม
นู้น เบล นี่
อ่า เบล โอเค เฮ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ตัวนี้เหรอใจ ตัวไหน
ข้างล่างนี่
ตัวนึงนะตัวนึงนะ
เบลเนี่ย
ไหนวะเอ็งอยู่ไหนวะใจ
เนี่ย
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอเค
เบล
อ่าโอเคคุยแล้ว
มันก็จะออกมาในแนวว่าเออเนี่ย หมัดนี้ใช่ไหมก็คือ
เฮ้ยกดผิด
ให้ไปหาอาจารย์ของมันเพื่อที่จะเรียน
อ่า โอเคอันนี้ก็คือมันจะนำทางแล้วว่าเออคนที่ไปหาอาจารย์มันใช่ไหม
เออมันจะใบ้บอกว่าอะไรนะ
มันก็จะบอกมันจะใบ้บอกเอ่อเกาะด้วยใช่ไหมเนี่ยใช่ป่ะ
เออมันจะบอกว่าเกาะอาจารย์มันอยู่ไหน ก็จะบอกว่าอะไรนะเกาะมันอ่ะมันจะมองเห็นวิวที่สวยงามใช่ป่ะแล้วก็พระอาทิตย์ตกดินอ่ะจะถูกอยู่ทางซ้ายเกาะภูเขาเนี่ยก็จะอยู่ทางซ้ายเหมือนกัน
อ่า อืม
แล้วก็สามารถมองเห็นได้ทั้งเกาะไอ้สตาร์ไลท์อันเก่ากับเกาะนี้ด้วย
มา อ่า
เออ
แล้วมันอยู่ตรงไหนครับปะ
จากทั้งหมดนี้ก็คือข้างหลังนี่เอง
อ่าปะบินไปเลยไหมบินไปเอาไหม
ไปดิไปดิ
บินไป โอเค ไหนไหนใจ
พุ่งพุ่งตรงไปเลยก็ได้
เออเอา เดี๋ยวเราบินไปเลยนะครับก็อยู่ข้างๆเกาะแพนะอุ้ยนี่ เหมือนเป็นเกาะป่ะอยู่ตรงนี้ป่ะใจ ใจ อ๋อเดี๋ยวเน็ตบินโอ้โหเน็ตบินคุณผู้ชม มา บินไปใหม่คุณผู้ชมเมื่อกี้หลุดนะครับ อยู่ๆ disconnecting เลยคุณผู้ชมเน็ตหายเลยเอาละก็คือให้เราบินไปด้านหลังเกาะแพะใช่ไหมใจยาวๆเนาะ ตรงไปเลยคุณผู้ชมเนี่ยตรงไปเลย
ใช่ด้านหลังเกาะนั้นไง
เนี่ยตั้งแต่ตรงนี้นะคุณผู้ชมผมเริ่มตั้งแต่จุดนี้นะแล้วก็บินมาเลย เนี่ยเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมพูดไม่ถูกว่ะตรงเนี้ยคุณผู้ชมลองดูเอง แล้วก็บินไปเรื่อยๆครับนี่ โอ้แดดไปเลยเร็วกว่า มันจะมีเกาะสตาร์ไลท์ด้วยป่ะใจเกาะสตาร์ไลท์เก่าอยู่ซ้ายมือ
เออเราต้องผ่านเกาะสตาร์ไลท์ด้วย
ใช่ใช่ บินไปเลย ก็บางคนว่าพี่ครับหมอกหนาจังเลยผมบอกก่อนนะว่าอัปเดตนี้มันเป็นอัปเดตของคริสต์มาสเนาะมันเพราะผมอัปเดตช้าเฉยนะครับผมแล้วก็มันก็ยังเป็นแบบกับหมอกควันหนาวอะไรเงี้ยคุณผู้ชมอย่างงงนะครับคุณผู้ชมอัปเดตหน้าก็น่าจะปกตินะครับคุณผู้ชมครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม มาเดี๋ยวเราไปเอา มาคุณผู้ชมครับผมถึงละเกาะนี่ เกาะลับในตำนานที่ทุกคน งงว่ามันอยู่จุดไหนนะครับใช่ไหมใจ <laughs> มันอยู่ส่วนไหนของโลกนะครับผม
มันไกลอยู่นะเออ
สรุปแล้วมันอยู่ส่วนนี้ของโลกนะครับตรงมาเรื่อยๆตามนั้นแหละคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ยอ่ะคุณดูดูตรงนี้เลย เนี่ยก็คือคุณผู้ชมเตือนตรงมาตรงเนี้ยขับเรือมาตรงเนี้ยมันก็ถึงแล้วนะ เออว่ะมันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นใจเนาะจริงๆนะมันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นดูดิ ก็ขับมาแป๊บเดียวอ่ะน่าก็น่าจะถึงแล้วนะสักสองสามนาทีเนาะคุณผู้ชมก็น่าถึงละ มาเดี๋ยวเรามาคุยกับไอ้เจ้าตัวนี้เลย เอาละเราก็จะมาคุยกับอาจารย์ของมันเนาะใจที่เขาบอกนะที่เขาใบ้มา
อืม
อ่ะหนึ่งเลยนะครับผมเขาว่าต้องการนะครับผมเอ่อ special gift box
มันก็จะบอกในแนวว่าเออถ้าเองไม่ให้ special gift box มันอ่ะมันก็จะไม่คุยกับเองไง
อ่า special gift box นี่คืออันไหนใจ
ต้องกลับไปเกาะไอ้นั่นแหละซานต้านั่นแหละจริงๆเราสามารถแลกก่อนที่จะมาก็ได้นะ
อ่า ใช่ก็คือควรแลกก่อนนั่นแหละถูกไหม
เออ
อ่าก็คือ
อันนี้เรามาให้ดูเฉยๆไง
เรามาให้ดูก่อนละกันนะครับผม อ่ะ
นะครับเกาะกับเกาะ
กลับเกาะกลับเกาะแรกก่อน มาคุณผู้ชมครับผมวิธีแรกเนาะอันนี้วิธีแรกจริงๆเลยใช่ไหมใจ เราสอนตั้งแต่แรกเลยไหม
ก็ นี่ไง คุยคุยคุยเสร็จปุ๊บก็
อ่า
เราต้องมาหาตัวนี้ต่อ
อ่า
ก่อนก่อนที่เราจะไปตรงนู้นเราต้องมาหาตัวนี้ก่อนก็ได้
อ่าก็คือว่ามันต้องการนะครับผม small gift หนึ่งอันแล้วก็ special candy เนาะหนึ่งอัน แล้วก็ torch หนึ่งอันนะครับผม ปะก็คือเดี๋ยวผมสรุปให้เลยละกันตรงนี้เลยเนาะเราไม่ต้องไปไหนไกลก็คือ เซอร์อาไอ้ small gift box เนี่ยนะครับผมเออ small gift ธรรมดาเนี่ยก็คือเราเอามาจากบอสสีเขียวก็คือเป็นบอสที่เราไปดึงคันโยกนี่นะครับและคันโยกนั่นน่ะต้องเลเวล หนึ่งพันสามร้อย ก็คือเป็นเกาะน้ำแข็งนะครับคุณผู้ชมก็หลายคลิปแล้วที่ผมสอนไปก็ลองไปดูคลิปเก่าๆนะครับที่อ่าสอนเสกบอสอ่าซานต้าตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับโอเคไหมอ่าประมาณนั้นนะครับผมคุณผู้ชมแล้วก็เราก็ตีเพื่อที่จะเอา small gift มานี่นะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็ต้องตีนะครับผมอีกอันหนึ่งเลยก็คือรวมกันเป็นทั้งหมดเนี่ยก็คือมีทั้งหมดนะครับ อ่า small gift เนี่ยมีสองชิ้นแล้วก็ candy มีหนึ่งชิ้นเอาใจใจถูกปะ
หืม
ก็คือต้องมี candy เป็นหนึ่งหนึ่งชิ้นแล้วเราก็ไปแลก
สมอกี อ๋อ
special candy ไงถูกปะ
ใช่
อ่าก็คือว่าเราอะฟาร์มไว้นะครับผมก็คือต้องมี small gift สองชิ้นแล้วก็ไอ้ candy นะครับเปล่าๆเลยนะครับหนึ่งชิ้นและเรานะครับผมก็ไปแลกกับไอ้เจ้าตัวที่มันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมไอ้ไอ้ special candy เนี่ยนะครับมันจะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงเกาะนี้เนาะตรงเนี้ย อ่าตรงนี้นะครับผมผมพาไปเลยก็คือเราต้องเอาไอ้ด้านของ candy ธรรมดานะครับแล้วก็กล่องเล็กเนี่ยมาแลกเป็น special candy เนี่ยนะครับหลังจากนั้นนะครับ torch torch หาจากไหนนะครับ torch หาจากบอส ไอ้บอสอะไรนะใจอันนี้นะครับคุณผู้ชมบอสมีฮอกตาเหี่ยวใช่ใช่ก็คือเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยมันบอกว่า
บอสมีฮอก บอสตาเหี่ยว
small gift box หนึ่งอันแล้วก็หน้าของไอ้ candy หนึ่งชิ้นเนาะแล้วก็แลกเป็น special candy นั่นเองนะครับประมาณนี้ ก็คือท็อตเนี่ยนะครับเราก็ไปหาที่เกาะด้านของเกาะผีเกาะซอมบี้เลยนะครับผมอ่าโอเคก็คืออยู่ข้างเกาะนี้เลยครับตรงนี้เองใช่ปะใจใกล้ๆกันเลย
เกาะมีฮอกเกาะเขียวๆอ่ะ
ใช่เกาะเขียวๆอ่ะ
อยู่แค่ใกล้ๆนี่เอง
ใกล้ๆนี้เลยเนี่ยคุณผู้ชมผมขอไม่ไปแล้วกันนะครับผมผมจะสรุปง่ายๆเลยหลังจากนั้นนะครับให้ทุกคนเนี่ยแลกไปเนาะใจใจ
อ่าแลกไปเลย
มันมันมันคือสิ่งไหนขอ drop มาให้พี่หน่อยไอ ไอ special gift box เนี่ยอ่ะส่งมาให้พี่หน่อย มาเดี๋ยวเราจะไปดูเลยละกันว่าผมแลกได้หรือเปล่านะครับผม อ่าไปแค่นี้ใช่ไหมใจแล้วเราก็กลับไปตรงที่ ไอตัวนั่นเลยใช่ไหม
ที่อาจารย์มันอยู่ใช่ใช่
อ่าอาจารย์มันอยู่เลยโอ้แค่นี้ได้ได้หมัดเลยป่ะหรือว่ายังไง
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จใช่ไหมโอเค
เราแค่ไปส่งก่อนใช่ไม่งั้นมันก็ไม่คุยด้วยไง
อ่าไป เดี๋ยวเราตรงไปเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองแบบเรียวๆเลยแล้วกันคุณผู้ชมว่าผมจะเจอหรือเปล่านะครับผมแบบง่ายๆครับผมว่ามันไม่ยากมากหรอกนะถ้าผมจำไม่ผิดประมาณนี้อ่าครับไปครับไปเลย
ผิดประมาณด้วย
อืมแน่นอนผมผมต้องเจอ ผมไม่ผมไม่พลาดแน่นอนนะคุณผู้ชมฮะเอาล่ะอยากเล่นเกมนี้นะครับผมทิ้งลิงก์เกมอยู่ใต้ล่างคลิปนี้อย่าลืมมาฟาร์มกันเยอะด้วยละกันนะครับผมมาฟาร์มไว้ก่อนผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยฟาร์มแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ฟาร์มเนี่ยคุณทำหมัดนี้ไม่ได้แน่นอนครับหมัดสุดเจ๋งเนี่ยอ่าโอเคเราก็ตรงไปเรื่อยๆครับเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวน่าจะถึงแล้วนะอีกสักประมาณผมนับเลยถึงประมาณสิบห้าวิหนึ่งสองสามสี่
ไม่ใช่
ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเฮ้ยสิบสี่เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เพิ่มถึงจะซวยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันไม่เจอวะน้องเดี๋ยว
ตรงไปอีกตรงไปอีก <laughs> ยังไม่ถึง
ตรงอีกใช่ไหมโอเค โอเคโอเคอีกนิดเดียวนะคุณผู้ชมโอเคนับใหม่นับ
นิดเดียวอะไรไกลอยู่นะ
ใช่เหรอ โคตรไกลเลยเหรอเดี๋ยว
เออ เองไม่กดแดดอะไรบินอย่างเดียวอ่ะ
เออมาแดดด้วยกันเองเองรู้ได้ไงเองอยู่บนหัวพี่เหรอ ฮะ
เปล่าถึงเกาะนานแล้วเนี่ย
โอ้โหดีเนาะบาฟเนาะเออว่ะดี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 
<laughs> ไม่ได้ว่าก็ใช้สายฟ้าได้แหละ
เร็วจังเลยสายฟ้าแกอะ
กดทีเดียวก็มาถึงได้เลยนะ
ดูเร็วจังเลย โอ้โห โอเคนี่คุณผู้ชมม้วนม้วนม้วนไปเฮ้ย
เนี่ยขวานิดนึงขวานิดนึง
นานจังเลย ว้า
ขวานิดนึง
อ่า
รู้สึกไม่นิดละอย่างนั้นอะ
อันนี้เหรอ
รู้สึกไม่นิดไม่นิดละ เนี่ย
นี่เหรอถึงยังเออถึงแล้วถึงแล้วนี่ไง
เออ
โอเค มา มาส่งของให้มันครับ ปึ๊บนี่เราไม่ต้องจับกล่องแล้วใจเนาะเราคุยมันเลย
ถือ
เจ็ด
คือถือก็ได้ไม่ถือก็ได้
อ่าเรียบร้อยแล้วมันบอกว่าอะไรเนี่ยใจ
มันก็จะบอกเลยนะว่าเออพลังมันก็ไม่ไม่มีที่จะสอนได้หรอกจริงๆอ่ะก็เลยบอกว่าให้ไปเก็บ
อ่า
เอ่อ หิ่งห้อย
อ่า
เป็นหิ่งห้อยพลังของมันอ่ะให้เราไปเก็บรวบรวมให้มันเฉยๆ
อืม
เออเดี๋ยวมันก็จะให้แลกก็ถ้าคุยกับมันเสร็จหิ่งห้อยก็จะมาแล้ว
ที่ไหน อ่าโอเคลองลองกดดู let's go lady lady สิบห้าอันใช่ไหมใจ
ใช่สิบห้าอัน
yes โอเค กดแล้ว
เลขมันจะสวยๆแล้วกันเกาะก่อนเนี้ยจริงๆจะมีสิบอัน
โอ้ยนี่ไงนี่ไง เก็บเลย
หลังบ้านอันที่หนึ่งใช่ไหม จะมีข้างบนเนี้ยข้างบนนี้อันนี้อันที่สอง
อ่า อันที่สองโอเค
อยู่ตรงนี้อันที่สอง
โอเค
อยู่ซอกหิน เลย
easy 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 bro
ส่วนอันที่สามก็จะอยู่ใต้ต้นไม้ข้างบนนี้เหมือนกัน
โอเค
ถ้าจะไม่ผิดนะไม่ได้ทำอ่ะไม่เคยทำเลย
อ่า ใช่เหรอ
แล้วก็น่าจะบนต้นไม้อันที่สี่นี้
บนบนต้นไม้หนึ่งอันเอา เฮ้ยกดผิดโทษที
แล้วก็ เอ่อ น่าจะข้างล่างมั้งอันที่ห้าเนี่ยข้างล่างนู้น
เออ มันก็เห็นง่ายนะแค่ซูมออกก็เห็นแล้ว
แถวนี้มั้ง
เนี่ย
อันนี้น่าจะอันที่ห้า
ที่ห้าอ่า
แล้วก็อันที่หกก็น่าจะตรงนี้แหละ แถวๆเนี้ยแถวๆนี้น่าจะมีอันหนึ่งอันที่หก
นี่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 
บนหัวเนี่ยจำได้อยู่ว่าเป็นอันที่เจ็ด
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็
ใจใจใจไปตรงนะพี่เก็บไม่ได้โอเคเก็บได้ละ
นี่ซอกซอกนี้ น่าจะแถวๆซอกนี้แหละอันที่แปด
อ่าเก็บเย
แล้วก็อันที่เก้าน่าจะนี่มั้งตรงนี้มั้ง
แปด นี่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 มีสองอันเลยใกล้ๆกัน
มุมเกาะเลย
อ่าแป๊บนึงนะขอเอาข้างบนต้นไม้ก่อน กดบ่อยจังเลยวะกดพลาดจังเลย
เนี่ยอันนี้อันที่สิบแล้ว
โอเค ร้อยสิบอันครบแล้วแล้วไงต่อ
ยังไม่ครบอีกห้าอันก็คือเกาะธรรมดาแล้ว
อ่าไปไปตรงไหน
เกาะนี้มีสิบอัน
อ่ะพาผม warp ไปเลยดีกว่าผมจะได้เร็วๆเลย พาผม warp ไปที่ห้าชิ้นนั่นเลยโอเคมา เดี๋ยวเราไปกันเลยโอเคมาอยู่ตรงไหนครับผม
อ่ะเดี๋ยวอะไรนะอันที่สิบเอ็ดใช่ไหม
อ่า
มันจะอยู่ตรงเกาะที่สามก็คือเกาะนี้เลย
อ่าในตรงไหนครับ
อยู่ตรงหน้าบ้านอันหนึ่ง
หน้าบ้าน
หน้าบ้านข้างหลังอ่ะนั่นนู่น
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ตรงนี้หนึ่งอันโอเค
อันนั้นใต้ต้นไม้อันหนึ่งแล้วก็หน้าบ้านนี้อันหนึ่ง
ใช่ อันนี้หนึ่งอันโอเคไหนต่อ
แล้วก็จะมีเกาะข้างๆคือเกาะไอ้
นี่เหรอ ไม่น่าใช่
ภูเขาเกาะภูเขา
ภูเขา
จะอยู่ข้างๆตัวแอนโทนีอ่ะตัวหนึ่งอันหนึ่ง
โอเค ข้างๆแอนโทนีที่เราแลกแลกใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค นี่ไงแอนโทนีตรงนี้นะครับเหมือนเก็บไปเลย
แล้วก็อีกอันหนึงจะอยู่ตรงข้างบนนี้จะเป็นคู่รักนั่นแหละที่กำลังแต่งงานกันอยู่
เรียบร้อย
อันนี้
อืม
แถวๆเนี้ย
ตรงไหนละนี่ไง หน้าบ้านมาเลย อ่ะอีกอันสุดท้ายใช่ใช่สุดท้ายแล้ว
อ่ะสองอันนี้ก็เอ้ยสี่อันนี้ก็อยู่เกาะใหม่ใช่ไหมอันอีกอันเดียวคืออยู่เกาะเก่าเป็นเกาะหิมะเหมือนกัน
อ่า warp ให้พาผม
เออ
warp หน่อย ผม warp ไปหน่อย จะได้แบบรวดเร็วทันใจ อ่ะก็คือก่อนนี้แหละที่ที่ผมว่าไปดึงคันโยกนะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราบอกบอกในคลิปนี้เลยจันนะเราใจใจให้มันจบๆไปเลย ตรงนี้นะผมก็คือดึงคันโยกตรงนี้เพื่อที่จะ เอาแต่ว่าเราต้องไปเอาอะไรนะไอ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  dark นะ dark อะไรนั่นด้วยนะ
ดีวิลโซ
อ่าดิวโซใช่ดิวโซนะครับผมเพื่อที่จะมาเสกบอสนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปเก่าได้แล้วกันแต่ว่าตรงนี้คือคือสิ่งที่เราพาไปแลกสิ่งของที่เราต้องไปคุยกับอาจารย์ของมันนะนะโอเคไหนไหนอันสุดท้ายแล้วมาใจ
อันสุดท้ายก็อยู่ข้างบนนี้เลยใต้ต้นไม้
ใต้ต้นไม้โอเคนี่ไงเจอแล้ว
แถวๆนี้ละมั้ง
เรียบร้อยเสร็จแล้วใจใจ พาพี่ไปไปไปก่อนนั่นเลย
นะมันก็ให้กลับไปหาอาจารย์
เออดึงไปหน่อยดึงไปหน่อยอุ้ยตื่นเต้นจังเลยคุณผู้ชม
จะให้เราจ่ายตังค์
มาคุณผู้ชมก็คือแค่นี้นะครับคุณผู้ชมเสร็จแล้ว ไหนขอดูหน่อยโอ้ ก็คือใช้เงินนะครับผม สองจุดห้า เอ็ม เบลีนะครับผมแล้วก็กับห้าสิบ ruby นั่นเองนะครับผม ruby นี่ก็ฟาร์มง่ายเนาะใจใจถ้าเกิดว่าเลเวลขนาดนี้ก็น่าจะมีเยอะนะ ไปฟาร์มบอสฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณผู้ชมโอเคตอนนี้บอสซันต้า
เออ
drop เท่าไหร่ใจ ruby
ซานต้า drop ยี่สิบห้านะ
ใช
เออ่
โอ้เยอะมากตอนนี้นะครับผมไปตีซันต้าได้นะจ๊ะโอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วว้าวแค่นี้ใช่ไหมใจเราก็ได้หมัดมาแล้ว
อ่าแค่นี้แหละ
แค่นี้นะครับคุณผู้ชมแบบ easy อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมอย่าลืมมาดูด้วยกันอย่าลืมมาเล่นด้วยกันนะครับเอาละเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะใจเดี๋ยวเรามาสอนวิธีการเสกบอสตัวเล็กดีกว่าเนาะซานต้าตัวเล็ก โอเคไหม แต่ตอนเนี้ยขอตบกับมันหน่อยได้ไหมไอ้ไอ้เจ้าที่มันคำรามเนี่ย <laughs> เนี่ยดึงไปหน่อย ผมบอกก่อนนะครับไอ้บอสแพ้นี้นะครับผมมันจะเกิดมันบอสบอสแพ้ถูกแล้วใช่ไหมใจ
อ่ามันคือแพะ
อ่าก็คือบอสแพ้นี่นะครับจะเกิดเป็นชั่วโมงนะครับแบบตรงตามแบบชั่วโมงเลยนะครับผมมาเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบใช้แบบของไม่โกงเลยละกันเผื่อคนดูแบบเอ้พี่ครับของพี่โกงเกินนี่ เออแต่ก็โกงจริงแหละครับคุณผู้ชมผมบอกไว้ก่อนเลย มาเราใช้แบบคนธรรมดาเลย มาอืมมา มาไอ้หนู โอ้โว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 ้ โอ้โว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 ้จะตายจะตาย เฮ้ยใจมันเตะพี่ป่ะ เราตบใช้หมัดใหม่ตบเลย โอ้ ใจตบมันทีเดียวเลยใจให้มันจบจบไปตรงนี้
อ่า
ฮะ สุดยอด สุดยอดเออ เอาล่ะคุณผู้ชมประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับการทำหมัดที่ชื่อว่าอะไรนะใจ
Eternal Winter
ใช่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยง่ายๆนะครับไม่ได้ยากมากนะครับก็เดี๋ยวผมจะสรุปสั้นๆเลยแล้วกันนะครับผมก็คือว่าให้เราเนี่ยนะครับผมไปนำด้านของกล่องเนาะ small gift แล้วก็ candy นะครับผม small gift สองอันแล้วก็ candy หนึ่งอันนะครับแล้วก็ท็อตอีกหนึ่งอันนะครับผมแค่นั้นเลยนะครับหลังจากนั้นคุณก็จะ อ่าสำเร็จได้เลยเนาะใจใจแล้วก็คุณก็ต้องเตรียมเงินกับอ่า ruby ใช่ไหม
อ่าฮะ
แค่นี้นะครับผมก็คือของที่เตรียมมาทั้งหมดอ่ะจะรวมๆกันมีสี่อย่าง ถูกปะ
มันจะมีอะไรนะแคนดี้ธรรมดาแล้วก็กล่องธรรมดากล่องเล็กใช่ไหมแล้วก็ท็อตด้วย
small gift สองอัน อ่า ใช่ อ่า ใช่ประมาณนั้นนะครับผมก็ผมว่ามันไม่ได้ดูยากเลยขนาดนั้นนะเพราะว่าคุณก็เสกบอสซานต้ากันเป็นประจำอยู่แล้วเนาะใจใจมันก็น่าจะง่ายแบบ
เออ
easy อยู่แล้วนะครับผมเอาละวันนี้ต้องเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye นะครับรักคนดูทุกคนจุบุจุบุเจ้าอ้วน